เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มคนพิการเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงในระดับต้นๆเหมือนกัน
รองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็กรมสุขภาพจิตเนี่ยจึงประกาศให้กลุ่มนี้เนี่ยและครอบครัวเนี่ยมารับบริการฉีดวัคซีน
คุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุล นายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกนะคะ อยากจะสอบถามว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ คนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
โอ้ก็ถือว่ามีผลกระทบอย่างมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในเวลาปกติเนี่ยคนพิการสติปัญญาเนี่ยนะครับซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
134,000 กว่าคนเนี่ย
ค่ะ
ที่จดทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความยากลำบากในครอบครัว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจในบ้าน
ค่ะ
เรื่องการศึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะแบบ ขาดการได้รับการดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ค่อยทั่วถึงอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งมาเจอโควิดแบบนี้ด้วยเนี่ยยิ่งทำให้ ภาวะเศรษฐกิจในบ้านเขาเนี่ยนะครับยิ่งมีปัญหามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราก็เลยพยายามที่จะแบบ
ค่ะ
เรียกร้องสิทธิ์ต่างๆให้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะครับให้เขาได้รับ สิทธิ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาหรือ ของถุงยังชีพต่างๆที่จะไปถึงมือเขาให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วมีผลกระทบอะไรบ้างคะที่คนภายนอกหรือว่าบุคคลทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยต่อบุคคลกลุ่มนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็คือเรื่องการเฝ้าระวังเรื่องโควิด -19 นะครับซึ่งพอมีระลอก
ค่ะ
3 ขึ้นมาเนี่ยอย่างเหตุการณ์ที่วันนี้เกิดฉีดวัคซีนขึ้นมาได้เนี่ยก็เกิดจากน้องสติปัญญาเนี่ยก็คือน้องดาวน์ซินโดรมนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในครอบครัวเนี่ยติดโควิดนะครับแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
ร้องขอนะครับโทรไปหลายที่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับการดูแลนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผ่านไป 4-5 วันเนี่ยพอเป็นข่าวขึ้นมานะครับ ก็เลยได้รับความสนใจ นะครับทางกรมสุขภาพจิตนะครับกระทรวงสาธารณสุขต่างๆก็เลยรีบเข้ามาดูแลนะครับก็ทำให้เกิดการว่าอย่างนั้นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับนอกจากที่จะ7โรคแล้วเนี่ยที่เสี่ยงแล้วเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มคนพิการเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงในระดับต้นๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยพยายามที่จะนำข้อเสนอเหล่านี้นะครับไปถึงภาครัฐ แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นได้จริงนะครับว่าทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็เห็นชอบว่า น่าจะเอากลุ่มนะครับสติปัญญาออทิสติกนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องทางกรมสุขภาพจิตเนี่ย เข้ามาฉีด
ค่ะ
ให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องก็คือเวลาสมมุติเกิดเป็นขึ้นมานะครับในการที่จะมีห้องเป็น
ค่ะ
Family นะห้องกลุ่มสำหรับครอบครัวเนี่ยในการเข้าไปดูแลเนี่ยเพราะว่ากลุ่มของพวกเราเนี่ยไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปนะครับเด็กบางคนสามารถหิ้วกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปอยู่คนเดียวได้ไปอยู่คนอื่นได้แต่เด็กของกลุ่มพวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะครับถ้าไม่คุ้นเคยกัน ไม่สนิทสนมกับคุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยโอกาสที่เขาจะให้ความร่วมมือเนี่ยจะยากเพราะฉะนั้นเราก็เคยคิดว่าน่าจะให้กลุ่มผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ค่ะแล้วในส่วนของคนพิการทางสติปัญญาค่ะได้รับการบริการทางการแพทย์ยังไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรื่องการแพทย์เนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าในประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงนะครับในระดับต้นๆของโลกเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มของพวกเราเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการแพทย์สังเกตดูว่าเราเนี่ยถ้ากลุ่มทางของพวกเรานะครับจะไม่ค่อยได้มีการเรียกร้องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็มีระบบ
ค่ะ
ในการช่วย support ให้กับพ่อแม่นะครับเรียกว่าเดี๋ยวนี้ ในครอบครัวใหม่ๆนะครับที่มีลูกสติปัญญาขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้กังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอที่ฝึกพูดหรือว่าการ
ค่ะ
พัฒนาการต่างๆนะครับคุณหมอที่มา แนะนำนะครับในเรื่อง ความ พัฒนาการของลูกเราเนี่ยก็เก่งขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกเราพัฒนาได้ดีครับ
ค่ะ ค่ะจากการจัดตั้งศูนย์การฉีดวัคซีนโควิดที่นี่ครั้งแรกอะค่ะมีแนวโน้มหรือว่ามีความคาดหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือคนพิการทางสติปัญญายังไงบ้างคะ
ครับ ถือว่าได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ฉีดวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 300-500 คนเนี่ย
ค่ะ
แล้วคิดดูฉีดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนไปถึงทะลุไปถึงอาจจะถึงสิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าทุกครอบครัวคงน่าจะได้ครบนะครับ
ค่ะ แล้วในฐานะที่คุณสุชาติเป็นนายกสมาคมแล้วก็เป็นผู้ปกครองเองด้วยเนี่ยตรงนี้อยากจะให้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้ปกครองที่ดูแลคนพิการทางด้านสติปัญญาค่ะว่ามีแนวทางในการป้องกันหรือว่าการเข้ารับวัคซีนยังไงบ้างค่ะอยากจะให้อธิบาย
ผมคิดว่า
ค่ะ
เราอาจจะได้ข่าว fake news มาต่างๆเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ทุกคนก็จะกังวลนะก่อนที่จะเกิดศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยตอนที่เรารับจองผ่านแอปเนี่ยนะครับ
ค่ะ แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ทุกคนก็โทรมาถามผมอย่างเลยว่าเอ๊ะมันอันตรายไหมแล้วได้ฉีดยี่ห้ออะไร
ค่ะ
ต่างๆบางคนก็ไม่กล้าลงนะครับ
ค่ะ
มีหลายคนก็มาถามบอกว่าอย่างเช่นกลุ่มดาวน์ซินโดรมฉีดได้ไหมผมก็ไปหาถามคุณหมอหรือไปหาคลิปมาต่างๆให้เขาเห็นว่าคุณหมอท่านนี้พูดถึงนะว่ากลุ่มอาการดาวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยสามารถที่จะฉีดได้
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าลูกชักอย่างเงี้ยสามารถจะฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปหามาให้เขาคุณหมอก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกลับกลายจะต้องรีบฉีดซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงมากคนอื่นเขาทำให้เขาเกิดความมั่นใจปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าความต้องการเนี่ยมากกว่าด้วยซ้ำไปครับ
อืมค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มาฉีดวัคซีนในวันนี้เพราะรอมานานแล้วเพราะน้องทำงานเป็นห่วงแกตอนไปทำงานนะคะ ถ้าได้เราได้ฉีดให้ลูกเราก็อุ่นใจขึ้นมาอีกระยะหนึ่ง
ไม่มีอะไรครับก็แต่ก็อาจจะรู้สึกตึงๆตรงนี้หน่อยนึงก็คงธรรมดาของการฉีดแหละครับทุกวัคซีนก็น่าจะมีอาการแบบนี้แหละเป็นมีอาการอะไรป่ะ
ก็มีแค่นั้นแหละครับ
ไม่มีอะไรก็ตึงๆสบายดีครับสบายดีมาฉีดเถอะครับตอนนี้เนี่ยโควิดเนี่ยมาเคาะอยู่หน้าบ้านแล้ว นะฮะอยู่ใกล้ตัวเรามากเพราะฉะนั้นเราป้องกันตัวเราไว้ดีกว่าอย่าลังเล นะครับป้องกันดีกว่าไม่ป้องกันเนาะ
วันนี้ที่มาเนี่ย มาทั้งครอบครัวนะคะของสถาบันราชานุกูล ก็มีลูกสาวอะค่ะที่เป็นเด็กพิเศษแล้วก็มีคุณพ่อแล้วก็แม่บ้านก็มีความรู้สึกว่าพอฉีดแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต ทั้งครอบครัวค่ะ การฉีดวัคซีนก็เหมือนกับสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอะนะคะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ก็อยากจะให้ทุกคนมา ร่วมกันฉีดวัคซีนแล้วเราก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติอะค่ะ
จากการที่มีผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านยังเกิดความสงสัยในการฉีดวัคซีนอยู่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถหาข้อมูลตรงไหนได้บ้างคะเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองหรือคนดูแลคนพิการทางด้านสติปัญญาค่ะ เข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลได้ด้วยตนเองก่อนที่จะรับวัคซีนนะคะ
ผมคิดว่าตอนนี้ข้อมูลเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วแต่ว่าความเชื่อมั่น
ค่ะ
ในตรงนี้เดี๋ยววันนี้นะครับต้องขอบคุณสื่อนะครับที่วันนี้มาจำนวนมากเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดเผยแพร่ไปผมคิดว่านะครับคนจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เกิด ความคลายกังวล ถ้าลูกของเราเนี่ยซึ่งเป็นดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ยมาฉีดแล้วเนี่ยยังไม่กลัวเลยแล้วก็ไม่ได้เกิดผลอะไรทั้งสิ้นอย่างตอนนี้ผมสบายใจได้เลยนะครับฉีดแล้วก็ทำงานได้เลย
ค่ะ
นะครับที่บอกให้นั่งรอ30นาทีผมก็มีงานอะไรต่างๆก็ทำอยู่ตลอดเวลา30นาทีตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นครับ
ก็คือคุณสุชาติก็ได้รับวัคซีนเข็มแรกใช่ไหมคะวันนี้
เข็มแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมมั่นใจได้เลยครับทีแรกก็นะครับเราก็ศึกษาข้อมูลมานะครับแล้วก็ ในครอบครัวนะครับก็หลายคน ก็มาถามนะครับว่าเอ๊ะฉีดแล้วจะมีผลอะไรไหมนะครับแต่ผมคิดว่า
ค่ะ
วัคซีนที่ดีสุดก็คือตอนนี้วัคซีนที่เข้ามาสู่ตัวเราให้เร็วที่สุดครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เลยว่าทุกคนรีบมาฉีดนะครับมั่นใจได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากเราจะป้องกันตัวเราเองแล้วเนี่ยเรายังป้องกันสังคมรอบตัวเราเองด้วยครอบครัวเราเองด้วยเพราะมันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิด
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาสูงเนี่ยนะครับเชื้อโรคก็จะ หมดไปเราก็จะคลายกังวลครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุชาติมากๆค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนแก่ผู้ชมทางบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับโครงการนี้ค่ะเรามีการเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะแล้วก็เราได้ปิดรับนะคะลงการลงทะเบียนวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้เนี่ยมีผู้เข้ารับบริการนะคะทั้งเด็กและก็ครอบครัวเนี่ยประมาณ 20,000 คนนะคะก็มีการนัดเป็นคิวเพื่อลดการแออัดนะคะ จากข้อมูลที่ลงทะเบียนนะคะตอนนี้เนี่ยคิวไปถึงวันที่ 4 สิงหาคมสำหรับผู้ที่สนใจหลังจากนี้นะคะก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนที่หน้างานได้นะคะหรือว่าติดต่อนะคะเดี๋ยวหมอจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะเพื่อจะลงทะเบียนเพื่อขอรับนะคะนอกจากนี้นะคะในหน่วยงานของกรมสุขภาพจิตเองไม่ใช่สถาบันราชานุกูลที่เดียวค่ะที่เปิดบริการวัคซีนนะคะสำหรับ ผู้ที่มีความบกพร่องทางสุขภาพจิตนะคะยังมีสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ซึ่งอยู่ตรงข้ามรามาธิบดีนะคะแล้วก็โรงพยาบาลยุวประสาทมัธโยปถัมภ์ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของสมุทรปราการก็เปิดบริการเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็จะให้บริการนะคะตั้งแต่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะจากที่สตังมาที่สถาบันราชานุกูลนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะคะทำให้สตังรู้ว่านอกจากการที่เราป้องกันตัวเองจากการใส่แมสหรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้ว เราจะต้องให้ความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการทางการแพทย์กับเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สตังขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ